อันกล้าท้าเลยนะครับไม่มีใครให้ส่วนลดเยอะถึงขนาดนี้ไม่มีใครใจถึงเหมือนกับที่ปฏิพัทธ์ออโต้แน่นอนอันขอ แจ้งให้กับพี่ๆได้ทราบฮะจองตอนนี้อันลดให้ทันที หกหมื่น บาท ตัวนี้นะฮะ สามพัน ปี สองพันสิบเก้า นะครับอันเอามาให้ดูแบบเป็นเดิมๆเลยนะฮะ เอามาให้ดูแบบเป็นเดิมๆเลยยังไม่ได้ใส่ล้อยังไม่ได้ใส่ตู้ ไม่ต้องไปคิดมากครับไม่ต้องไปซีเรียส คือถ้าเกิดสิ่งที่เราจินตนาการไปแล้วเนี่ยหรือว่าคิดว่าในอีกหนึ่งขั้นตอนเนี่ยมันก็คือเป็นรถที่ใส่ล้อใส่ตู้ใส่จดทะเบียนลงเล่มแค่นั้นครับ มันมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่เราอยากจะให้เอาแบบนี้มาให้รับชมบ้าง เพราะนั้นเนี่ยในการขายรถกระบะตอนเดียวถ้าเกิดยังเป็นปกติรู้ไหมฮะเขาขายกันยังไง เขาขายกันแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้มีมาใส่ตู้ใส่ล้อแม็กมาจดทะเบียนลงเล่มให้ไม่มีนะครับพี่ๆครับ มันต้องเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยการขายรถกระบะตอนเดียวมือสองเนี่ย ในขั้นตอนแรกเนี่ยหรือว่าที่เขาขายกันส่วนใหญ่มันเป็นยังไงมันก็จะเหมือนกับป้ายแดงถูกต้องใช่ไหมฮะมันเหมือนเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่างที่เราเห็นเนี่ยของเราเนี่ยเราแถม คำว่าแถมนี่ ถือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าขายรถเปล่าถ้าเกิดเป็นป้ายแดงก็ขายรถเปล่าแบบอย่างนี้ ราคาเดียวจบถ้าเกิดใส่นู่นใส่นั่นใส่นี่ก็เอาเงินมาเดี๋ยวใส่ให้ หรือว่าขอไปบวกเพิ่มในยอดจัดได้ไหมนะฮะอะไรอย่างประมาณนี้มันก็ต้องมีการเก็บเพิ่มอีกอยู่ดีถูกต้องไหมครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยขัดสีตัวรถทำความสะอาดให้ใหม่ทั้งหมดก่อนส่งมอบ คือถ้าเกิดอย่างเราเห็นกระจังหน้าเนี่ยหมายความว่าไง มันเปลี่ยนมาไหม ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เปลี่ยนมาไหม เปลี่ยนมานะครับถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนมา เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวสีเทาด้าน นะครับถ้าเกิดเป็นตัวสีดำเป็นโนแบล็กแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นกระจังหน้าของตัว B นะฮะลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้อันนี้คือชัดเจนสำหรับในเกรดของตัวรุ่นย่อยนะครับแต่คราวนี้พอมันเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับคือถ้าเกิดยังมันเปลี่ยนเพราะว่าคานมันยุบมาเนี่ยนั้นว่ากันไปในกรณีนะอย่าไปเสียเวลาซื้อเลยแต่ตรงนี้คือมันเปลี่ยนเพื่อความสวยงาม อันนี้เราสามารถพูดแบบตรงๆให้กับพี่บีได้รับทราบกันแบบนี้อยู่แล้วนะฮะมาดูเครื่องหน่อยครับ สามพันสี่ เจ เจ สาม สี่ เจ เจ สาม นั่นคือจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดไม่เกิน ยี่สิบ ก็จะเป็นตัว สี่ เจ เจ หนึ่ง นะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ตัวนี้เกียร์ธรรมดายังเป็นแบบ ห้า สปีดนะฮะ ถามว่าเดิมไหม เดิมดิครับ ไม่เดิมอย่างเดียว ท่อ มีการเปลี่ยนท่อมา ที่เหลือก็เดิมหมดเลย ไม่มี remap ไม่มีอุด อี จี อาร์ ไส้ในไม่มีแกะหัวฉีดไม่มีถอดนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ฮะ สามพัน เนี่ยเป็นจำนวนน้อยนะ เท่าที่อันเคยขายมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยรถที่มันมีการ remap มาเนี่ยจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ซะเป็นส่วนมาก แต่ สามพัน เนี่ยไม่ค่อยมีหรอกครับ ถ้าเกิดอย่างเก๋ๆเลยท่อใบเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทั้งหมด ตัวนี้เนี่ยเครื่องเกียร์รับประกัน หก เดือนหมื่นโล ถ้าเกิดจองตอนนี้แถมรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะฮะ คือถือว่าเป็นอะไรที่เน้นเลยนะครับ เพราะว่าการทำส่วนลดสำหรับรถใช้งานในเชิงพาณิชย์สักคันหนึ่งเนี่ย หกหมื่น บาทคันเนี่ย มันไม่ใช่เป็นจำนวนเงินน้อยนะฮะ มันเยอะมากนะครับ อย่างบางคนถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วลูกค้าที่ไม่มีเครดิตเนี่ย มันอาจจะต้องมีการใช้เงินออกรถ แต่มันไม่มีตัวเลขมันชัดเจน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถปรับราคารถลงได้ทันทีสำหรับคนที่รายได้ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ซื้อได้ทันที ง่ายๆเลยครับ ใช้อยู่ประมาณไม่กี่บาท ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ไม่เกิน หมื่นสอง หมื่นสอง แลกกับรถหนึ่งคัน โคตรคุ้มนะฮะ ถ้าเกิดมันเห็นช่องทางอาชีพอย่างของพวกนี้นะครับ ซื้อได้เลย จองไปได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยของเดิมมันจะเป็นตัว สิบแปด สิบเก้า เพราะนั้นกระจังหน้ามันก็จะเป็นโฉมนี้ ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะบอกว่า เฮ้ยอัน สีนี้ไม่ชอบเลย อยากได้แบบ S เดิมๆอ่ะ ได้ปะ ได้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างต่อ ตัวล้อเนี่ย ของเดิมติดรถมามันจะเป็นล้อกระทะแบบนี้นะฮะ สังเกตจาก Bridgestone อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นี่คือของเดิมเลยนะครับ มันเป็นแบบนี้เลย เพราะนั้นอย่างที่อ่านได้มีการเรียนให้ทราบว่าถ้าเกิดอย่างเป็นในลำดับขั้นตอนแรกๆเนี่ยที่เขาขายกันเนี่ยก็คือจะเขาจะขายรถเปล่าแบบนี้ แต่สำหรับอย่างของเราแบบนี้เนี่ยคือเราแถม แถมคือแถม แถมฟรีนะครับล้อแม็กเนี่ยเลือกลายได้ ไอ้พวกลายพิมพ์นิยมเนี่ยมาเลือกเอาได้เลยและอันจะบอกทางเลือกอีกอย่างนะฮะคือล้อแม็กที่เราใส่ให้เนี่ยมันเป็นของมือหนึ่ง มันเป็นของใหม่พร้อมยาง ฟิล์มติดให้ฟรี เลือกเบอร์ไป อยากได้เบอร์ไหนก็เอาไปนะครับ ไม่ใช่เรื่องเสียหายเยอะแยะอะไรมากมาย เอาง่ายๆฮะจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ห้าหมื่นสี่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม รถอายุสี่ปี ตัวนี้คือตัว S นะฮะ บางคันเนี่ยเป็น B ก็มีนะครับซึ่งมันจะเป็นตัวกระจกแบบปรับมือหมุนแล้วก็มาทำ S อีกทีหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับฟังก์ชันในการใช้งานไม่ได้มีอะไรเยอะมากครับปกติเหมือนเดิมจนถึงตัวโฉมปัจจุบันแต่อย่างการออกแบบรถพวกนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วทำมาเพื่อใช้งานนะฮะจะให้ไปเทียบกับพวกแบบอย่างเจ็ดที่นั่ง Fortuner อะไรอย่างพวกนี้มันก็คงอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างด้านหลังเนี่ยตัวนี้ตัวเจ็บเลยนะ นี่แหละอันอยากจะให้คลิปเนี้ย ให้พี่ๆได้ดูเป็นตัวอย่างพี่ๆฟังอันแบบนี้นะรถกระบะตอนเดียวเพลาเดิมเนี่ยมันจะมีทั้งแบบเสริมแหนบมาแล้วกับเป็นตัวแหนบเดิมๆไม่ว่าจะเป็น ISUZU ว่าโตต้าของเดิมเนี่ยมันจะฝั่งละห้าแผ่นแต่ถ้าเกิดอย่างบางคันเสริมมาแล้วเนี่ยถามว่ามีไหมมีเพราะว่าอย่างในกรณีเราต้องการในราคานี้แต่เราไม่อยากจะไปทำเองเพิ่มเติมและถ้าเกิดอย่างปกติเราจะเสริมให้ฝั่งละสองแผ่นสองฝั่งก็จะเป็นอ่าฝั่งละเจ็ดแผ่นถูกต้องไหมฮะแต่ตัวเนี่ยคือมันจะเสริมมาเยอะกว่าเดิมนะครับจะเสริมมาเป็นตัวแหนบบรรทุกเนี่ย ประมาณสามแผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แผ่นของเดิมห้าอยู่ครบแล้วก็เสริมขึ้นมาอีกสี่แผ่นนะฮะคัดทรงคัสซีสวยเลขคัสซีอยู่ด้านใต้ทุกอย่างครบหมดนะครับ ไม่ได้มีการไปยุ่งอะไรกับตัวกระบะเลยเพราะว่าไม่มีเหตุผลในการถอดกระบะด้วยนะฮะเราขายรถเนี่ยเราไม่เคยย้อมแมวนะครับรถมันสวยมาตั้งแต่ดั้งเดิมก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ ถามว่าปีใหม่ไหมสองพันสิบเก้าเนี่ยใหม่นะ คือถ้าเกิดอย่างป้ายแดงเนี่ยเราสู้มันไม่ไหวครับ ลองมาดูความคุ้มค่ากับมือสองที่ร้านนั้นดูก่อนไหม ไปได้หรือว่าไปไม่ได้ยังไงอันมีช่องทางไปต่อเยอะไม่ต้องห่วงหรอกครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นในหลายคลิปก่อนหน้านี้ฮะอันก็จะถามพี่ๆว่าชอบไหมอ่ะ ถ้าเกิดชอบก็จองมาร้อยเดียวแค่นั้นจบเลย คราวนี้ราคาตัวปีสิบเก้าคันนี้นะฮะไม่ห้าหมื่นไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูคลิปอันมาเนี่ยตัวเนี้ยลดได้หกหมื่น จาก สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หกหมื่นนะฮะมันไม่น้อยนะ หลายท่านอาจจะบอกโอ้โหทำไมมันน้อยจังมันไม่น้อยเลยนะครับหกหมื่นเนี่ย เพราะนั้นคันเนี่ยถ้าเกิดอย่างปกติมันคือสี่แปดเก้า สี่เก้าเก้า สำหรับตัวปีสิบเก้า สิบแปดเนี่ยคือราคามันจะแบบนี้อยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ สามพัน แหนบมีการเสริมมาแล้วนะครับคราวนี้ลดได้หกหมื่นเนี่ย บางท่านอาจจะฟังดูแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย พี่ยังไม่พอใจวะ ความพึงพอใจของพี่ในการซื้อคันนี้ แม่งยังไม่พอวะ ไม่เป็นไรครับงั้นเอาโปรไปเพิ่ม ออกรถ ในเดือนนี้และจองตอนนี้นะฮะถ้าเกิดคลิปนี้ออนแอร์ไปแล้วและจองตอนนี้นะตัวนี้จองร้อยเดียว อ่ะมีบัตรเติมน้ำมันให้ เก้าพัน เก้าพัน นะครับ ไม่ใช่ห้าร้อย เก้าพัน บาท ทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเดี๋ยวอ่านอธิบายให้ฟังหลังไมค์อีกทีหนึ่งถ้าเกิดชอบก็จองมานะฮะแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ น้ำมันเต็มถังกับบัตรน้ำมัน เก้าพัน นี่คนคนละส่วนกันนะฮะอย่ามารวมกันนะ เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าเติมเต็มถังแล้วเอา เก้าพัน มาหักมันก็จะเหลืออยู่มาสัก เจ็ดพัน กว่าบาทแบบนั้นไม่ใช่ คนละส่วนกัน แล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วประเทศถ้าเกิดยังเน้นในเรื่องตัวการบรรทุกเยอะอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วใส่แค่ล้อหลังกระทะผ่ายางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี จบแค่นั้น ไม่มีอะไรซับซ้อนนะการซื้อรถตอนเดียว ตรงๆชัดเจนแจ่มแจ้ง นะครับ พี่พี่สนใจนะพี่พี่โทรมาเลยอย่ามัวรีรอ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ชอบไหมครับถ้าเกิดชอบจองตอนนี้เลยร้อยเดียวจบจบ เพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะฮะหวังว่าในเร็วๆนี้คงจะไม่เกินครึ่งเดือนอันจะได้เห็นหน้าพี่ๆคนใดคนหนึ่งที่จะมาจองคันนี้อันรออยู่นะครับ รีบมาเดี๋ยวมาคุยกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งโทรมาก็ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ